โอ้ ข้าวพูนถ้วยกินหมดเลย โอ้ ทำไมกินเก่งจังคุณยาย ทำไมคุณยายกินเก่งจังเลย ไหนดูสิ โอ้ อันนี้ยังไม่ได้คลิปเลยคุณยาย ยังไม่ได้คลิปคุณยายกินข้าวเลยนะ แซ่บบ่นะคุณยาย กินข้าวแซ่บบ่คุณยาย โอ้ ข้าวตั้งพูนถ้วยกินกับมื้อนี้นะ จิโถ แล้วงัวย่างด้นเด็กงัวกินน้ำ บ่ได้คลิป เอาคลิปคุณยายกินข้าวก่อนเด้อ แซ่บบ่คุณยาย แซ่บบ่ กินข้าวแซ่บบ่นะคุณยาย นี่บ่ค่อยมีอันนี้
อ้าปาก
อ้าปากจ้าโดย จ้าโดย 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 คุณยายจ้าโดย กินข้าวแซ่บแอมบ่ยาย แซ่บบ่ แอมบ่ ภาษาส่วยเด้อพี่น้อง แอมบ่นี่ เอ้ย มื้อเช้าไปวัดก็บ่ได้จักคลิปเลย มันบ่อันนั้นให้ บ่เสถียรให้เลยบ่ได้ มันบ่มีเน็ต วัดก็บ่มีเน็ต เจ้าของก็มี มันบ่ค่อยนั่น ถ่ายอยู่มันบ่ได้ ได้น้อยๆ ได้ 5 นาทีนึงมั้ง พอเผลอไปคราวเดียวมันก็ล็อกนะ ลองใหม่อีกครั้ง ลองใหม่อีกครั้งจั่งซี้ มันบ่ถ่ายให้เลยๆ คือจั่งซี้ได้นี่ สิถ่ายเลยๆ ได้ ถ่ายโดนไปไหนก็ได้หลายเด้ มันถ่ายไปเรื่อยๆ ผมก็ยาว มื้อตัดผมเนาะ ตัดผมนะยาย เดี๋ยวกินข้าวแล้วสิตัดผมให้ ค่อยอาบน้ำ เอ้า ผมยาวแฮงแล้ว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จซะสิหากรรไกรมาตัดผมให้ ช่างสิตัดผมให้มื้อนี้
หนีบออกเบิดเลย
เออ หัวโล้นเลย เอาทรงอันกระโปรงง่วมบ่ <laughs> เอาทรงกระโปรงง่วมเลยบ่ยาย
เพิ่นลบหากัน เพิ่นว่าเพิ่นคนบุญ ตะกี้เพิ่นว่า ครูว่าเพิ่นคนบุญ ผมมางอขึ้นสวรรค์
เอ้ย แม่นบ่แม่นดอก ผมงอขึ้นสวรรค์นั่น
ยายคนบุญ
เออ เฮ้ย จะแม่นบ่แม่นดอกยาย ผมงอขึ้นสวรรค์
ผมตัดเจ้าก่ออยู่ผม
<laughs> เอ้ยเนาะ ผมงอขึ้นสวรรค์เพิ่นว่าสิ ไหนเบิ่งมันเป็นจั่งใด
ตัดเจ้าก่อยาย
เอากินข้าว กินข้าว กินข้าวก่อน เออ นั่นแหละ โอ้ย สองสามคำก็หมดแล้ว อดกินก่อน เดี๋ยวสิได้ตัดผม จั่งค่อยอาบน้ำ มื้อนี้ตัดผมแหละ นี่ตัดผมใหม่ก่อน เดี๋ยวสิไปหามีดตัดออกมาไว้ ถ้าตัดผม มีดตัดสาวพินยังมีอยู่นะ นี่ก็อันป้าน้อยก็ตัดอยู่
ตัดบ่เข้าเมื่อวานเห็นบ่
ตัดบ่เข้านะ
ตัดได้
เอ้า คือสิมีดตัดบ่เข้า มีดตัดก็เข้าอยู่นะ ผมลาวยาวแฮง เบิ่ง ไปหามีดตัดก่อนนะ หามีดตัดก่อนเด้อยาย หามีดตัดมาตัดก่อนเด้อ มีดตัดอยู่ไหนนะ มีดตัดเนี่ย โอ้ ป้าน้อย เมื่อวานเอามีดตัดวันใดไปตัดผม บ่ มีดตัดตะกี้ น้อยๆ มันอยู่ทางนี้บ่แม่นบ่ มันน้อยๆ อยู่ทางนี้นะ ถ้าจำบ่ผิด ตัวนี้บ่ได้บ่ ตัวนี้บ่ได้บ่นี่ เบิ่ง ตัดเข้าบ่ตัวนี้ นี่ โอ้ เข้าไหม นี่เข้าตัวนี้บ่ ของเฮามาแม่นบ่ แม่นแล้วเว้ย ตัวนี้แล้วเว้ย เฮาบ่ได้เอาไป แม่นแล้วนี่ ตัดให้ยายก่อน เดี๋ยวยายน้อย อันนั้นแล้วสิตัดผมให้ยาย ก่อนแล้วบ่ เนี่ย เขานี่มีตัด เฮาตัดผ้าแพรเฮานี่ กินน้ำก่อนยาย ตัดก็ต้องมานั่งโต๊ะเด้ ตัดก็ต้องนั่งโต๊ะเด้ยาย อ่ะ กินน้ำ กินน้ำ นั่นๆๆ กินน้ำ บ่ให้ล้างมือ กินน้ำ เนี่ย ให้กินจังซี่ เอ้า กิน กิน เออ กินน้ำ กินเอา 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 เออ กินเอาเลย อิ่มบ่ น้ำอิ่มบ่ยาย เอายาย เอา นี่น้ำ เอา ใส่อีก ใส่อีก เอา เอา กินอีก กินกันหิวน้ำ มันสิตัดผมให้บัดนี้ มันสิตัดผมให้เด้อยาย ยายจั่งนั่งนี่ ยายต้องมานั่งเก้าอี้ ยายมาสิ มานั่งสิ เดี๋ยวสิตัดผมให้มา นั่งตัดผมก่อนมา ลุกมา มา มา ไปนั่งตัดผมก่อนยายนี่ นี่ นี่ นั่งตัดผม นั่งตัดผม ลุกมานั่งพี้ คุณยายไม่ได้นอน ตัดผม ตัดผมก่อน นี่ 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 นั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้ก่อน เนี่ย บ่ทันได้นอน ตัดผม นี่ตัดผม นี่ นี่ สิตัดผมให้ นี่ นี่ โอ้ เอานั่งนี่ นั่งนี่ ลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นนั่ง เอ้ย ยายมานี่ นั่งดีๆ นะยาย ล้มบ่ฮู้เรื่องเด้ ตัดผม ตัดผม บ่ จับมาเลย จับใส่นี่แหละ เดี๋ยวจับเราไว้เด้อ เราสิล้ม
จับดอก ล้มเฮ็ดหยัง นั่งดีๆ อยู่
เราสิตัดล้มเด้ เราสิล้มเด้ เอา เอา เดี๋ยวตัดผมให้ เอา ไปเมือแล้วบ่ บ่ท่ากินนั่นบ่ กิน เบิ่ง สิตัดผมให้ยาย เดี๋ยว เดี๋ยว แต่ว่าหมูพี่อ้ายอิหยังเกาะ เพิ่นสิขาย ขายตัวเท่าใด ขายตัวเท่าใด อ๋อ
เฮาขี่รถมา เป็นออกโชคชัย เห็นบ้านใดลงมาจับหมูบ้านโชคชัย หมูบ้านของว่าบ่ไปของที่กี่เพิ่นนั่นเลย ไปโอ้ลูก
1,400 บ่ เอาบ่ เราก็สิซื้อให้มัน มันเลี้ยงมันจริงจังเนี่ย เพราะมันได้เบิ่งหมูเบิ่งหมา มัน
เออ มันมีหมูจังซั่นมันเลี้ยงมันขายได้เงิน ปลาเลี้ยงไว้มันก็ขายบ่ได้เงิน เกลี้ยงก่อนนะไก่
บ่ เอาสิแหละ ค่อยเกลี้ยงนะยาย นี่ตัดหนึ่งที่บ่เป็น ให้แต่สั้นนะนะ
สั้นนั่น
ให้แต่สั้นไปก่อนนะยาย <laughs> เขามีโกนเลยบ่ อย่าหันไปหันมา ตัวยายเห็นเขาบอกหยังก็หันไปมาเสีย เพราะผมเสียทรงหมดเลยยาย บ่งามย้อนหมุนไปหมุนมานี่แหละคุณยาย ผมเสียทรงหมดแล้วนี่เห็นบ่ ผมเสียทรงหมดแล้วนะคุณยายนะ คุณยายนะ ผมเสียทรงหมดแล้วนะคะ ช่างทำไม่ค่อยนั่นนะคุณยาย เดี๋ยว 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 อย่า เออ นั่งดีๆ นะยาย เกิดตัดเอาไปหูยายสิว่าจังไดล่ะยาย <laughs> ไปมุดน้ำบ่ได้ปลากัดหูได้ยาย เอ้ย ยาย โอ้โห ผมอะไรเป็นอย่างนี้ ผมคุณยาย ฮะ อะไรเป็นอย่างนี้ล่ะ ฮะ คุณยาย เดี๋ยว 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 เอามา ผมยังจะเป็นจั่งซั้น ผมยังเป็นจั่งซั้น ว้าย นี่ไปฮอดหนัง โอ้ย ผมไม่เป็น ผมจะได้เป็น ผมไม่ได้เป็น เออ มา เปลี่ยนให้ เดี๋ยว ตัดแล้วก็อาบน้ำเนาะยายเนาะ แล้วก็อาบน้ำ เอ้า ลง เออ ลงซะแหละ เล็บให้ บางบ่ ได้บาง บางบ่ บางบ่ เป็นบัก เป็นบักเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษ โอ้ย
คนจังได๋
บ่เจ็บ บ่เลือด บ่เลือดจังดอก โอ้ยเนาะ คุณยาย ขอโทษคุณยาย อยากให้งาม มึงจะมาหนีบหูคนจั่งใดวะ เออ <laughs> ไป หนีบหู หนีบหัวคนเฉยเลยว่าตัวยาย เอ้ย เอ้ย ผมจะได้ยังมาหนาทางหน้าเยอะ ผมเยอะ หนามาทางหน้าให้ผมก็ได้ หนาจะได้หนาทางหน้าผม <coughs> หนีบไม่ได้หนีบเอาหัวละ เออ คุณแม่จ๋า ไม่ได้เจตนาเด้อคุณยาย เจตนาดอก เป็นเองมัน อะไรก็ตัดไปทั่วนะยาย ตัดอย่างไรก็ตัดไปทั่วนะยาย เบิ่ง อย่าดีดหลายเด้อ หนีบเอาหูอีกเด้ หนีบเอาหูเด้ หนีบเอาหูได้ยาย หนีบเอาหูได้ยาย โอ้ย หูละ เด้หน้าทางหน้าค่ะ ไหน ไหน เป็นจั่งใด สั่นบ่ สั่นบ่ เอาละงัว ฮะ งัวไปนอนในเฮือนเขาจั่งใดงัว เอา พอ อันนี้พอ อันนี้เดี๋ยวก็ยาวแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวไปเอางัวก่อน งัวไปเข้าเฮือนเขาจั่งใดพุ้น ไปนอนในเฮือนเขาจั่งใดงัว อันนั้นเดี๋ยวก็ขี้ใส่เฮือนเขาสิ ฮะ เออ เบิ่งตัดผมมาทะเล ไปเอางัวออกจากเฮือนเขาก่อน ไหนลูกน้อยล่ะลูก ไหนลูกน้อย ออกมา ไปแล้ว ไปแล้ว เขาไปแล้ว มา มานี่ เยี่ยวใส่เฮือนเขาตินี่ มา แม่นเยี่ยวติ ไป เยี่ยวขี้ใส่เฮือนเขาไป ไป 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 ไปย่าง ย่างไป ย่าง เออ ดี ขี้ใส่เฮือนเขาเลย จะเอาไปทางไหนไป โอเค ดักย่าง ย่าง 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 มานอนทางนี้ ตัวน้อย มานอนทางนี้ มา นั่น อย่าไปทางนั้น ออกมาทางนี้ เบ มาทางนี้ ออกมาทางนี้ ไปลูกไป ไปลูกไป กระโดดลงไปเลยลูกครับ กระโดด อ้าย เจอ เอ้ย ขาหัก มาทางนี้ลูก มาทางนี้ ทางนี้ลูกแม่ มาทางนี้ลูกแม่ เออ ไป ไปลูกไป นี่ ตรงนี้ นอนเลย นอนเลย นอน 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 ไปนอนทางพุ้นเลยมื้อนี้ นอนฮ่มนั่นแหละ นอนฮ่มนั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาไปอาบน้ำ บ่ บ่ เฮาสิพาไปอาบน้ำ บอกลาวก่อน เดี๋ยวเฮาเปิดน้ำก่อน เปิดน้ำก่อนยาย เสมอบ่เสมอส่ำนั้นล่ะ เดี๋ยวเอาน้ำ อันใดยาว ข้างใด โอ้ บ่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิไปหนีบใหม่ เดี๋ยว ก็ว่าสั่นแล้วได้น่ะ ฮะ จะจำหัวกันนั่นบ่ โอ้ย แม่นบ่ อย่าเพิ่งนอนได้ยาย อย่าเพิ่งนอน เดี๋ยว ฮะ สิอาบให้เราวันนี้ดิ อ่ะ น้ำปูนก็มาในปูน ช่าง ช่าง ผมอ่อนๆ บ่คันดอก บ่ โอ้ย โอ้ย ออกหมดแล้ววะ เอาเนาะ เอาแค่น้ำในนี่ก็พอ โอ้ย มันบ่ได้ดอกเว้ย เอา จักเพิ่นว่าหมูบ่ทันได้กินน้ำ หมูพี่อ้ายออกใกล้ๆ สิได้เอาออกแล้วบ่ ฮะ บ่ ตอนแล้วเหรอ เออ เอาตัวเมียกับตัวผู้เนาะ โอ้ แตงกวามาจากไหนเนาะ อยู่คนเดียวหลายเลยสิซึมเศร้าเนาะ บ่มาอยู่นำพี่นำน้อง โอ้ย ฮ้อนอยู่ โอ้ย ยังฮ้อนอยู่ ยังฮ้อนอยู่ โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อนแฮง ว่ามันบ่ทันหมดน้ำเย็นดอก มันบ่ทันหมดน้ำดอก เพราะมันบ่ทันได้พอเครื่องคุ สายบักยาวเด้ บ่ทันฮอด ใบไม้ก็แซ่บหมดแหละ คนโบราณฉลาดจด หาใบไม้ใบไหลแกงให้ลูกให้เต้ากิน ผักใบไม้ก็มาแจ่ว ปลาแดกปลาร้า มีปลาแดกปลาร้าก็แล้ว กระเทียม บ่ได้ซื้อให้หมดเงินหมดทอง บ่มีเงิน เงินก็บ่มี เงินก็บ่มี เออ พอดี อุ่นพอดีจ้ะ เจ็บเหนียวเหนียวก่อน เดี๋ยวนี้มีแต่ซื้อกิน บ่กินของหามาได้เจ้าของเอง อันว่าสารพิษกะบ่ได้ย้าน ยางรถนี่ก็คือใหม่ๆ อยู่นะ คือจั่งสิเสียเนาะ โอ๊ย สิเลยเอาไปใส่ไว้ถ้าขี่ขนของแถวบ้าน ก็ยังใหม่ๆ เด้ เราอยากเปลี่ยน เห็นเงินเราก็อยากใช้นะ ตะลั่น บ่ยางนี่นะ มันก็ดูเหมือนใหม่ๆ เขาว่าเขาแล่นทางไกล อยู่ในสาวพินเพิ่นว่าเพิ่นสิโอนเอง เฮาว่าโตฟ้าวโอนโลด เฮานี่เว้าดูหลายเขาสิ บ่คือหมู่เฮา เขาไปใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้ มันอืดคือจั่งใดดอก ว่าข้อยยังไง มีแต่สิให้ ยังบ่ทันให้ สิโอน ยังบ่ทันได้โอน โอนให้ 50,000 ก่อน แทนที่แม่นหมู่เฮาให้ตั้งแต่มื้อได้เงินมาเนาะ มันบ่ได้ท่ารอดนดอก อันนี้เฮ็ดอิหยังแบบนั้น เขาบ่จ่มก็ว่าเขาดีแล้ว แต่เราบ่จ่มแล้วนะ บ่าวลาวก็ต้องคิด มันบ่มีผู้ใดยืม ลาวมีแต่พี่น้องเมียลาวเองยืม ทั้งผัวลาวก็บ่ได้ยืม เออ พอดี ตัวนี้พอดี เฮาก็ถามเองมื้อนั้นได้ให้ยัง บ่ เงินอยู่ในบัญชีเฮานี่แหละ เพิ่นว่า ไผล่ะงัวน้อย มันไปทางใดอีกล่ะ มันแล่นเข้ามาฮั้วมาสวนเขาอีกล่ะ มาเฮือนเขาอีกล่ะ โอ๊ย เจ้าหนีไปทางใดวะ เฮ้ย เขาไปอยู่ในเฮือนเขาทางพุ้น มันก็บ่ไปอยู่เนาะ อีน้อยๆ อย่าเด้มึง อย่ามาขี้ใส่เฮือนเขาเด้มึง ไป ไปเลย นี่ก็มาเยี่ยวใส่เฮือนเขาเลยติ ไป ไปเลย มันสิมาตำรถเขาล้ม ไป ให้ตีเนี่ย ไป ไปหาแม่มึง ไม่ โอ๊ย มึง ไปหาแม่ <laughs> ตีมึงแน่เถาะ ไปพุ้น หาแม่ ไป ไปนี่ไป ไป ไปเซาทางพุ้นก็ได้เอง ไปลูกไป ไปพุ้น ไปพุ้น ไป เฮ้ย พุ้นไปทางพุ้น นี่นะ ผมอยู่ไป ไม่ เออ นอนทางนั้นก็ได้เอง ไป พาลูกนอน สิได้ก็มาอยู่ในเฮือนเขานั่น บัดนี้เพิ่นว่า บ่ต้องให้ยายไลมาดอก สิโอนไฮ่โอนนานี่ ให้แต่หมอบสังฆะมา เพิ่นสิโอนเอง ให้เขามาก็ซ่างเป็นหยังของเขา เขาว่า เออ ค่ารถค่าหยังก็เขาออกก็ซ่าง ฮะ ไปเลย ยายไป มาเป็นตัดอีก ให้มันโปกๆ กว่านี้ เขาว่าไป นะ ฮะ ตัดอีก
อ้าว
อุ้ย โอ้ย เว้าแล้ว อันนั้น อันถ่ายคลิปไว้อยู่ บ่ผิดหยังดอกนะ ชุมชนบ่ผิดดอกนะยาย ตัดผมใหม่เนาะ โอ้ย พี่น้อง FC เอ้ย 26 นาที ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ลืมไป